เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆถูกๆ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ รถสวยๆนี่ครับ สีสันเงางาม อาจจะมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างบางจุดนะครับก็ตามอายุการใช้งานครับ โดยรวมแล้วยังสวยยังเงาตามรูปนี้เลย Nissan Sunny gl neo ครับ ปี สองพันหนึ่ง เครื่อง หนึ่งจุดหก เอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายขับเที่ยวขับใช้งานข้ามภาคข้ามจังหวัดได้เลยครับ สภาพยังดี ราคาแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดีครับ ไมล์น้อย รถขับใช้ได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สวยๆถูกๆ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ อันนี้ทะเบียนก็มีราคานะครับ ทะเบียนมีราคานะครับ ราคาทะเบียนนี่จะซื้อรถได้เลยครับ เหมือนซื้อทะเบียนแถมรถ ท่านใดสนใจเกี่ยวกับพวกทะเบียนนี้ก็ลองเข้ากลุ่มทะเบียนประมูลทะเบียนเลขสวยดูนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่รามคำแหง หลังคามีผุนะครับ มีผุกาวโรงงานเสื่อมสภาพครับก็เลยผุ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ พิกัดดูรถอยู่รามคำแหง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ